เรื่องอะไหล่ใครๆก็รู้วันนี้ผมอยู่กับรถตักรุ่น XC เก้าเจ็ดห้า EV Special ผมจะมาแชร์อุปกรณ์ส่วนควบต่างๆ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง โดยเราจะเริ่มจากหน้ารถนะครับ คือบุ้งกี๋นะครับอันแรกต่อมาก็เป็นแขนนะครับสองข้าง กระบอกคว่ำหงายนะครับ จะมีกระบอกเดียวนะครับอยู่ด้านบน กระบอกยกวางครับ ซึ่งกระบอกยกวางเนี่ยจะมีสองข้างครับ ต่อไปตัวนี้จะเป็น control เลี้ยวนะครับ ก็ใช้บังคับการเลี้ยวครับ จะใช้ระบบไฮดรอลิกนะครับ น้ำมันไฮดรอลิกดัน มอเตอร์ปั๊มไฮดรอลิกนะครับ ตัวสีเทาๆครับด้านใน ต่อออกมาที่เป็นสีเหลืองเนี่ยจะเป็นปั๊มไฮดรอลิกครับ ตัวนี้ก็คือกระปุกพวงมาลัยนะครับ ด้านบนก็จะเป็นพวงมาลัยครับ ก็ตัวนี้ก็ใช้ระบบไฮดรอลิกเหมือนกัน ตัวนี้เป็นวาล์วเบรกนะครับ จะใช้ระบบลมครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว stopper นะครับหรือว่าตัวตัดเลี้ยวนะครับ เมื่อเราเลี้ยวเนี่ยตรงนี้จะมาชนกัน ก็จะทำการหยุดนะครับ ต่อไปเป็นมอเตอร์นะครับ เป็นระบบขับเคลื่อนเอกสิทธิ์เฉพาะเลยครับ แบบที่ไม่ใช้เกียร์ขับเคลื่อนด้วยเพลาหน้าและเพลาหลังโดยตรงทำให้ความเร็วเนี่ยตอบสนองรวดเร็วขึ้น ประสิทธิภาพของการส่งกำลังเนี่ยสูงขึ้นครับ มอเตอร์ของเราเป็นมอเตอร์คู่เลยครับขับล้อหน้าล้อหลัง แล้วก็เป็นรถที่ประหยัดด้วยนะครับสีเหลืองๆที่เราเห็นนะครับก็เป็นปั๊มยกวางนะครับ แล้วก็คว่ำกับหงายนะครับ เป็นตัวเดียวกันเลยทำหน้าที่ทั้งสี่อย่างเลยครับ ใช้ระบบไฮดรอลิกนะครับ ต่อไปก็เป็นเพลากลางนะครับ แล้วก็จะมีกากบาทสองฝั่งนะครับ ใช้ส่งกำลังครับ ครับ เมื่อเราเปิดฝาครอบเครื่องขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น all in one ครับ กล่องควบคุมแบตเตอรี่นะครับ ก็คือเป็นนวัตกรรมการจัดเก็บของแบตเตอรี่ครับ แล้วก็มาด้านหน้านี้นะครับ ชุดนี้ครับคือชุด บี เอ็ม เอส นะครับ ที่ใช้ในการอ่านค่าแบตเตอรี่ทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นโวลต์นะครับ แรงดัน แล้วก็แอมป์นะครับ พวกโอห์มอะไรอย่างเงี้ยครับ ชุดนี้เป็นแผงแอร์ครับ เป็นระบบคอยล์ร้อนคอยล์เย็นนะครับ แล้วก็จะมี coolant ในการระบายความร้อนของแบตเตอรี่ที่อยู่ด้านในนี้นะครับ แล้วก็มาที่แผงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นพัดลมระบายอากาศนะครับสี่ตัว และที่เห็นด้านล่างเนี่ยครับ จะเห็นว่าตรงนี้นะครับ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย จะมีการแบ่งช่อง ตรงนี้จะเป็น oil ของไฮดรอลิกนะครับ ระบบระบายความร้อนของไฮดรอลิกนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น coolant ครับ ระบบระบายความร้อนหม้อน้ำนะครับ ซึ่งก็จะระบายความร้อนของแบตเตอรี่ด้านล่างนี้ด้วยนะครับ ต่อไปก็เป็นกล่องควบคุมมอเตอร์นะครับ ฝั่งขวาจะเป็นกล่องควบคุมมอเตอร์หนึ่งครับ ฝั่งซ้ายเป็นกล่องควบคุมมอเตอร์สองนะครับ ต่อไปนะครับเป็นกล่องควบคุมมอเตอร์ไฮดรอลิกนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนของกล่องควบคุมมอเตอร์สองครับ จะมีขนาดเล็กกว่าครับ คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ สังเกตง่ายๆจะมีตำแหน่ง low กับตำแหน่ง high นะครับ ที่ขั้วฝาปิดสีฟ้าๆครับสองลูกที่เห็นนี้นะครับก็คือปั๊มน้ำครับ ใช้ปั๊มน้ำ coolant นะครับ ให้ไหลเวียนในระบบ ต่อไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นแผงคอยล์ร้อนนะครับ โดยด้านหลังแผงเนี่ยนะครับจะมีพัดลมระบายความร้อนด้วยนะครับ และจากแผงคอยล์ร้อนเนี่ยขึ้นไปด้านบนนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นตู้แอร์ครับ แล้วก็แผงคอยล์เย็น ต่อไปเป็นเพลานะครับ ซึ่งเพลารุ่นนี้จะเป็นเพลา limited นะครับ รถคันนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อเลยครับ ทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารความรู้ดีๆ เกี่ยวกับเรื่องเครื่องจักรกลหนักได้ที่ YouTube XCMG Thailand และช่องทางการติดต่อบนหน้าจอนี้ได้เลยครับ ในคลิปนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ